เทียนทำอะไร เทียนครับเทียนนั่งลงก่อนเทียนนั่งลง นั่งลงก่อน ไม่นั่งลงก็สวัสดีเทียนสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ เทียนเทียนครับเทียนเทียนสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมครับจะเอาอะไรครับเทียนนั่งลงก่อนโนโนมานี่เร็ว เทียนเทียนมานี่เร็ว นั่งลงเทียนเทียนนั่งลง โนโน นั่งลง นั่งลงก่อนไม่นั่งลงนะ เอาสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็วนั่งลงนั่งลงอ๋อเก่งจังเลยเทียนนั่งลงได้ด้วยเอาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ เทียนเทียนสวัสดีครับเร็ว อ่ะ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ เทียนสวัสดีครับหรือเปล่า หืม หืม จะเอาอะไรจะเอาขนมที่เนกินนะครับ ฮะจะเอาขนมที่เนกินเอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว ฮะจะเอาขนมที่เนกิน หืม สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับอ่ะเดินเดินเดินอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ ถ้าเทียนเทียนชอบเลียเทียนเทียนต้องไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ